อีหลีหมู่เจ้า ผู้ลางคนน่ะบ่เข้าใจดอก แต่กี้เด้อ อันแม่เวลาแม่ใส่ให้ล้างจาน โอ้ยนางบีอยากสิฮ้องอยากสิไห้ ก็ย้อนคนบ่มักเนาะก็ย้อนบ่ชอบเนาะ แม่นี่ก็มันใส่ลูกอีหลีแม่หมู่เจ้าเป็นคือแม่ข่อยบ่ใส่กูจนซุมื้อนี้หมู่เจ้าเอ้ยนางบีเปลี่ยนผัวมาแล้วจากว่าจากคนมีลูกมาจากว่าจากคน แม่นางบีก็บ่เซาใส่เอา ใส่ให้แต่เห็นหน้าลูกนี่ใส่โอ้ยไม่ใช่ใส่ กูงึดหลายใส่ นางบีบอกว่าเอาเจ้าเอาแม่บ้านบ่เดี๋ยวหนูจ้างมาให้เจ้าอยากได้จากคนเดี๋ยวหนูจ้างให้หนูจ้างเดี๋ยวหนูจ้างก็ได้แม่หนูจ้างให้เจ้าก็ได้สองสามคนนะแม่บ้านเอาเจ้าสิใส่เขาเท่าใดเจ้าใส่หนูสิจ่ายเงินเดือนเขาเท่าใดก็ตามแต่เขาอยากได้เท่าใดก็ตามแต่ว่าแต่ให้อย่าใส่หนู นางบีว่ากับแม่ยังสิบ่ค่ะ คือเก่า บ่เอาสิใส่ลูกมีความสุขว่าซั่น โว้ยกูงึดหลาย ใส่ลูกมีความสุข กูเกิดมากูก็หัวแต่ได้ยินนี่แหละใส่ลูกมีความสุข นอกนั้น กูบ่เคยได้ยินดอกสู มีแต่แม่กูนี่แหละใส่ลูกมีความสุขว่าซั่น เออใส่ก็ใส่ ใส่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  ใส่ลูกมีความสุข บ่เข้าใจบ่ว่ากู บ่อยากให้ใส่ เอาไว้หมองนี้จังซี่ เปลี่ยนหมองไว้ไหม เอาอีหลีค่ะมือเจ้าขา เนาะ จ้างสิจ้างแม่บ้านให้บ่เอาอีกไม่ใช่น้อยอะเป็นจังซี่บ่เอาบ่อยากได้ งึดหลาย อีหลีค่ะ เป็นไปจังซี่นะคะนางบีบ่มักล้างจานบ่มักบ่มักค่ะบ่มัก ให้นางบีไปเฮ็ดทำความสะอาด
นี่ยังบ่มักล้างจาน
เอามึงคือขึ้นมาแล้วแท้มึงก็ยังได้ยินกูอยู่เนาะสติ
ไอ้ กูฟังมึงเลยอยู่ปุ่น
ฮะ
กูฟังมึงเลย behind the ประตูเด้
มึงฟังกูอยู่หม่องประตูมึงได้ยินติ บ้านสิแล้วแล้วเด้อไอ้สติกเด้ออีก2-3อาทิตย์ อีก2-3อาทิตย์บ้านนางบีก็เสร็จแล้วค่ะมื้อ เจ้าขาก็สิได้ย้าย
Yeah, right. 2-3 อาทิตย์
สิได้ย้ายบ้าน
อีก2 เดือนก็เสร็จ
โอ้ บวกหนึ่งน้องพิมพ์เอาอีหลี ใส่ลูกลูกใส่ผัวต่อจ้าเอาอีหลีเด้มันต้องจังสี่ ก็ลองมาให้นางบีใส่เบิ่งติล่ะ If you not let me ใส่ you I not let you เซิง me
นี่ยังใส่
ใส่ I mean telling you do something เอาอีหลีค่ะมือเจ้าขาอีหลี กินข้าวปุ้นนำกันมากินข้าวปุ้นนำกันไลฟ์กระเด้งเอาบ่แม่นไลฟ์ขอความเด้งเออเอาให้มันเป็นจังซี่มามามาเดี๋ยวสิให้ไอสติ๊กกินเด้อไอสติ๊กต้องกินยาก่อนอาหารบ่
กูถ่ายรูป Yeah, we take first.
ไอสติ๊กกินยาก่อนอาหาร
กูเฮ็ดถ่ายรูปกับผู้เบาไลน์เด้
ไปถ่ายรูปกับผู้บ่าวไลฟ์อีกแล้ว
เออผู้เบา
ไลฟ์แม่นเป็นอันนี้บ่
ผู้เบาฮู้กู
เป็น FC ไอสติ๊กติ
เออบ่เว้านางบีบอกไอซิตี้
บอกว่าไอสติ๊กจังไดเอาว่าจังไดเอา
บ่ตามนางบี Come on, I'm doing.
บ่ให้กูจับมึงก่อน ผู้บ่าวไลฟ์แม่นมาจังได
พี่สติ๊ก
พี่สติ๊กว่าจังซี่
ถ่ายรูป ถ่ายรูปก็
<laughs> โอ้ยเนาะค่ะหมู่เจ้าขา สิได้ย้ายบ้านแล้วค่ะหมู่เจ้าขาอีก 2-3 อาทิตย์เนาะอีก 2-3 อาทิตย์แต่นางบีก็บ่ทันคืออีก 2-3 อาทิตย์บ้านนางบีเสร็จบ้านนางบีเสร็จนะคะอีก 2-3 อาทิตย์หันแต่ว่านางบีสิได้ย้ายเข้าไปเลยบ่อันนี้นางบีก็ยังบ่ทันได้ฮู้ นางบีว่าถามเบิ่งก่อน เนาะ ว่าถามเบิ่งก่อนค่ะว่า เจ้าของสิจังใด เพราะว่า อัน ของซื้อเข้าบ้านยังบ่ทันได้เบิด ยังบ่ทันได้แล้ว ก็เลยว่าถ้าเบิ่งก่อนว่า สิพร้อมบ่ว่าซั่นแต่ว่าบ้านน่ะตกแต่งเสร็จ ตกแต่งเสร็จ อีก 2-3 อาทิตย์น่าสิอีก 2 อาทิตย์นี่แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้วัดผ้าม่านใส่แล้ว เด้อ แล้วต้องเป็นสิจังจีเบิดทั้งเมืองไทยไปเล่น <laughs> ปิดกรุงเทพเล่นหมู่เจ้าเอ้ย มันต้องอย่างสี่นะคะมันต้องอย่างสี่เนาะหมู่เจ้าเนาะจังสีสมฐานะศักดิ์ศรีนางบี <laughs> สูซุมหีตีกูก็เว้าเล่นไปจังซั่นล่ะ คนละคนเขามาเป็นเขามาฟังนางบีเว้าจังซี่เบ๊ะปาก อีหยังอีห่ามึงเป็นโปลิโอติ อีหลีค่ะหมู่เจ้าค่ะ นางบีสิเว้าให้ฟัง อันซุ่มเขามาเบิ่งนางบีพอเห็นนางบีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพอเห็นตัวแทนของนางบีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพอเห็นนางบีภาพแบรนด์เจริญเติบโตพอเห็นนะคะมุเจ้าขา นางบีเห็นให้ตัวแทนมีบ้านมีรถ นางบีพาตัวแทนขายตัวแทนมีเงินกันเป็นแสนๆเป็นล้านๆมีเงินกันเป็นผู้ละ10 ล้านจังซี่แหมสำหรับตัวแทนนะแหมเขาขายได้กำไรเดือนหนึ่งผู้ละ 2-3 แสนจังซี่แหมเขาขายได้กำไรเดือนหนึ่งนะคะผู้ละ 5-6 หมื่นจังซี่แหมเขาขายได้เดือนหนึ่งนะคะกำไรกัน 8-9 แสนกำไรกันเป็นล้านจังซี่แหมสำหรับตัวแทนเด้อนะคะมื้อเจ้าขาบาทนี่อันซุ้มที่อิสานะคะมื้อเจ้าขาซุ้มที่แบบว่าบ่มักนางบีซุ้มที่ซังนางบีนะแหมค่ะเขามาเบิ่งนางบีเวลานางบีโพสต์อีหยังลงจังซี่นะคะมื้อเจ้าขามันเป็นอยู่จังซี่แหละนี่มันอยู่จังซี่ เชอะกูจะคอยดูว่ามึงจะไปได้สักกี่น้ำเชอะกูจะคอยดูว่ามึงจะไปได้สักกี่ว่ามึงจะไปได้สักเท่าไหร่กูจะคอยดูมึงจะล้มนะมึงเดี๋ยวกูจะเหยียบให้จมดิน อยู่จังซี่แหละค่ะมื้อเจ้าขาทั้งปากทั้งตา
อยากโอ้ยถึง
อยู่จังสิ ทั้งปากทั้งตา อีห่า ตอนเด็กๆพ่อแม่มึงลืมหยอดโปลิโอหรือไงคะ เห็นผู้อื่นเขาได้ดิบได้ดีเจ้าของนะคะแต่คิ้วกินหนาแต่คิ้วสิแตกหนา อยู่จังสิมึงเป็นอีหยังพ่อแม่งลืมหยอดโปลิโอติตอนมึงเป็นเด็กน้อย
How to take this one?
โปลิโอกำเริบติอีภาคกูงึดหลายอยากรู้วิธีการมาเรียนกับกูจ่ายเงินมาบ่ว่ามึงสิขายแบรนด์หยังก็ตามแต่เดี๋ยวกูสอนให้การตลาดนะ เออเอาบ่เดี๋ยวกูโคชชิ่งให้หนีแม่มันบังไฟกูบักภาคนี่ก็ได้ It's on the fire เด้
This. Oh, broken.
ห่วย เอาอีหลีค่ะมือเจ้าค่ะอยู่จังสี่แหละทั้งหูทั้งตา
How to eat? With the water?
เอ้ยกูงึดหลายสติ๊กมึงเป็นอะไรคันมึงสิเป็นหลายฮอดปันนี้มึงสิเป็นตาลอดบ่นี่เบิ่งมือเจ้าค่ะเบิ่งจักว่าเป็นอีหยังเป็นอีหยัง
กูหัก
หากอยู่ใส่หากว่าสั่นเขาเอิ้นว่าสะอึก
สะอึก
เออ
24ชั่วโมง36
เออ
ที่36
จังเมนเฮ็ดคือสติกกระดาเมียคือว่าสั่นเอออีหลีได้เอ้ย
ชั่วโมงแล้ว 30 ชั่วโมงแล้ว My God
สนใจเป็นตัวแทนได้ค่ะได้
กูไปหาคุณหมอมื้อไปหาคุณหมอแล้ว
ไปหาคุณหมอไปหาคุณ
คุณหมอ บอก
มาพี่มาพี่สติ๊กเดี๋ยวกูสิเฮ็ดให้มึงเซามาพี่มาพี่มากินข้าวให้มันแล้วแพ้ท้องแทนเมียมันบ่สิรู้จักเจ้าสิให้หนูท้องยังไดเอี้ยเจ้าอย่าสิมาว่าแพ้ท้องแทนเมียเด้อน้องบีสวยขึ้นหลายเอื้อยหันษาขอบคุณหลายๆค่ะหากนี่หยังอ้ายเขาบ่ได้เอิ้นว่าหากเขาเอิ้นว่าสะอึก
กูหัก กูสะอึก
เออ
สะอึกหลาย
สะอึกสะอึก is hiccup คันสะเอะนี่ is เสนอหน้ามึงเข้าใจบ่ not say สะเอะเด้อ say สะอึก
สะอึก
สะเอะ is like a เสนอหน้ามึงฮู้จักบ่เสนอหน้า
สะอึก
สะอึก
30ชั่วโมงแล้ว
โอ้ก็บ่เป็นหยังดอกไอ้สติ๊กอย่าตายโด
เอ๊ะว้า
กู
ว้าวบดี
กูบ่ได้กูว่าบ่ดีจังไดกูบอกว่าไอ้สติ๊กอย่าตายโดกูบอกจังซี่ก็กูบ่ได้อยากให้ผัวตายเนาะไอ้สติ๊กอย่าตายโด
เห็นมึงเลย
กูเป็นหยังไอ้สติ๊กอยู่กับน้องบีโดไอ้สติ๊กมีประกันจากล้านอินฮะไอ้สติ๊ก
Come on.
อินเชอร์เลนจากล้านก็ มาสิแตกเขา มันเครียดกับพระเจ้าค่ะไอ้สติ๊กเครียดโอ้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 อีพ่อขอโอ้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 มาพี่มาพี่บักหลามาพี่มาพี่มาพี่เดี๋ยวเอ้ยให้เซิร์งเร็วๆโอ้ยตายเลยละบัดนี้
กูนั่งลงกับกูบ่มี
นอนลงกับบ่มีหยังเวลานอนลงบ่สะอึก
But I have to really lay there.
เออเวลานอนลงบ่สะอึก
มาแล้ว Yes.
อีหยังมาแล้ว
กูไปหาคุณหมอ
ไปหาคุณหมอ
คุณหมอบอกไอสติ๊กนั่นน้อง
เออ คุณหมอบอกให้ไอ้สติ๊กนอน เออโอเคนะคะมือเจ้าโอ้ยเนาะไอ้สติ๊ก
ไอสติ๊กนั่นลงกับคุณหมอบังกู
เอาบ่
นาอยู่นี่บังกู
คุณหมอเบิ่งหน้า เออเนาะ จังแม่นเฮ็ดคือเฮ็ดคือ
คุณหมอบอก
เดี๋ยวปัวเอาก่อนค่ะมือเจ้าค่ะเดี๋ยวบ่ได้เงินประกัน
คุณหมอบอก คุณหมอบอกบักสติ๊กเด้อ
คุณหมอบอกบักสติ๊กบอกว่าจังไหน
Why you sit? Come on. คุณหมอบอกบักสติ๊กเด้อ
บอกบักสติ๊กว่าจังไดเอา
คุณหมอบอกไอสติ๊กเช็คเลือดก่อน
เช็คเลือด
เออ
เช็คเลือดแล้วจังไหน
ออกเลือดนี่
อ๋อเจาะเลือดเขาเอิ้นว่าเจาะเลือด
สับกับมีดกับออกเลือด
เขาบ่มีผู้ใดเอามีดมาสับเจาะเลือดดอกบักห่ามึง
เออ ออกเลือดนิดหน่อย With the needle เด้
เข็ม
เข็ม
เออ
ออกเลือดกับเข็ม
เจาะเลือดออกกับเข็มเออโอเคเอา
กลับไปเอ็กซเรย์
ไปเอ็กซเรย์
นม
เอ็กซเรย์เขาไม่ได้เอิ้นเอ็กซเรย์นม
อย่าง
สวงอก
เออเอ็กซเรย์สวงนก
สวงอกเพราะแม่นสวงนก
เอ็กซเรย์สวงนก ไปเอ็กซเรย์สวงนก
สวงอก
สวงอก
เออ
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 กับบอกโอเค นั่นลงอยู่ปุ่น1 ชั่วโมงเด้อ
โอเคหมอให้นอนลงทั้งเตียงชั่วโมงหนึ่งค่ะ
เออไอสติ๊กนั่นลง1
เออ
ชั่วโมง
นอนลงแล้วบัดนี้
กินน้ำ
กินน้ำ
เบิ่งผู้สาว
เออบ่คือได้เบิ่งผู้สาว
อะ
ฮะคือได้ไปเบิ่งผู้สาว
เล่น กินน้ำอยู่โทรศัพท์กับแม่กู
เออ
เออ
อืม
มีผู้สาวหลายหูไอสติ๊กเว้านิดหน่อย
เออ
ไตลูก
เออ
ว่าบ่เขียบ กับ
เออ
อีก1 ชั่วโมงคุณหมอมาแล้ว บอกบักสติ๊กมาอยู่ออฟฟิศกู
คุณหมอมาจากไหนก็
บักสติ๊กไปอยู่ออฟฟิศกับกู
เออ
ไอสติ๊กไปออฟฟิศคุณหมอ
เออเออ
คุณหมอบอกนั่งลงก่อน
เอา คุณหมอบอกให้นอนลงบัด เดียว
Sit down please, เว้าอังกฤษกับกู
เออเออ เออเออเออ
เออกู sit down
เออนั่งลงเลยนะ
กับ คุณหมอใส่แว่นตาจังซี่
เออ
ใส่แว่นตา
เออ
กับเช็คเอกสารเลือด
เช็คเอกสารของเลือดแล้วนี่
กับ
ผู้หอบเช็คเอกสารเลือด
ใส่แว่นตา กับเช็คเอกสารบอกบักสติ๊ก
เออ
โอ้โห เล็กบอดี
อีหยังเล็กบ่ดี
เล็กล้างจาน
<laughs> อีหยังเล็กล้างจาน
เออ หยุดเลียดเห็นไอสติ๊กเฮ็ดล้างจานล้างจานลายอยู่บ้าน คุณหมอบอกเมียโอ้โหเมียดาราบ่
เมียด่าหลายบ่หมอเช็คเลือดนะคะหมอก็เลยเห็นนะคะว่าหมอเช็คเลือดหมอก็เลยเห็นว่าเมียใส่ไอสติกหลายเพราะว่ามันซึมเข้าในกระแสเลือดว่าซั่น
เออ ครับ ครับ โอ้โหเฮ
คำด่านางบีคำใส่นางบีซึมเข้าในกระแสเลือดไอสติกหมอก็เลยบอกว่า
น yes ใส่แว่นตา
บักสติกเมียมึงใส่หลายติว่าซั่น
ใส่แว่นตา
เอ้ยแล้วแต่สิเว้าสนใจกาแฟใดเลยค่ะเอื้อยธนวัฒน์
ครับเช็คเลือด อันนี้ อันนี้โอเค
เออ
อันนี้โอเค
โอเค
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 อันนี้โอเคโอเค
ขี่ก็โอเค
เออโอ้โหอันนี้บ่ดี
อีหยังบ่ดี
เมียดาหลายบ่อยู่บ้าน เออ
<laughs> พอเช็คเลือดบอกว่าเมียบ่
ไอซิติ
อันพอเช็คเลือดพอหมอเช็คเลือดบอกว่าอันหมอก็เลยถามว่าเมียด่าหลายติอยู่บ้านว่าซั่น
ครับ ไอซิติกบอกเออด่าหลาย ด่าเสมอ
<laughs> ด่าซุมื้อ
ครับ เฮ็ด ล้างจานหลายบ่
ล้างจานหลายบ่หมอถาม
ครับ ไอซิติกบอกครับผม
เออ
เออ กับกู
เออ
โอ้อีสาน
บ่
กับกู
ครับกูโอ้ยเนาะครับผมครับกูเอา
เออ เออ
โอ้ยเนาะแล้วแต่สิเว้า
คุณหมอบอกโอเคฮู้แล้ว
โอเค
คุณหมอเห็นไอซิติกนั่นลง
เออ
กับ บ่มี
ผม
หักบ่หัก
หมอให้นอนลงแล้วก็บ่เช็คเบิ่งแล้วก็บ่มีฮาก
ครับ
เออโอเคเอา
บักซิติกไปอยู่บ้านกับน้องๆบ่เฮ็ดงานบ่ล้างจานอีกบอกเมียบ่ล้างจาน บอกเมียบ่ด่า บอกเมียบ่ล้างจาน สำคัญโอเคนอนลงกับเมียเฮ็ด คือกับหมา ผัวนอนลง
ปะค่ะหมอ
กับ
หมอ
บ่หัก
หมอ
กับเมียไปล้างจานไปเฮ็ดกับข้าวนวดผัว บ่ด่าเว้าดีกับผัว กอดผัวจุบผัวซี้ผัว เออบ่ตามผัว ไปซื้ออิหยังไปอยู่เซเว่นบ่ตามผัวล้างจานบ่ตามผัวล้างบ้าน ผัวนอนลงอยู่บนที่นอนกับบ่เฮ็ดอิหยัง1 นาที1เดือน
1 เดือนเลยติ
เออ เออ
ป๊า
1 อาทิตย์ก่อน
ด หมออย่างนี่กูสิไปฆ่า
คุณหมอเช็คเอกสารเลือดด้วยบอก ไอซิติกินเหล้าบ่
เออ
ไอซิติบอกเนาะบ่กินเหล้า
เออคุณหมอเช็คเบิ่งเลือดไอสติกก็เลยถามไอสติกว่าไอสติกกินเหล้าบ่
เออ ไอซิติกบอกบ่มักกินเหล้าบ่กินเหล้า
เออเออ
6 เดือนแล้วบ่กินเหล้า
อืมกูบ่เคยเห็นมึงกินเหล้าจักเที่ย
กินเหล้า เย้กินเหล้ากับหมู่โอเคกินหนึ่งสองแก้วบ่กินหลาย
เออ
คุณหมอบอกโอเค ไปหาหมอเคนอยู่อีสาน กับกินสาโทกินเหล้าขาวด้วย เออ
หมอหมอ
กับบ่หาย
หมอ
กับอันนี้ไปแล้วกับดีแล้วสุดยอด
หมอ เออ หมอโรงพยาบาล หมอโรงพยาบาลเช็คเบิ่งไอ้สติ๊ก
เอ๊ะ
ในเลือด บอกว่าไอ้สติ๊กได้กินเหล้าบ่ไอ้สติ๊กบอกว่าบ่กินเหล้า
อืม
หมอก็เลยบอกว่าให้ไปอีสานให้ไปหาหมอแคนแล้วก็ให้ไปกินสาโท
เออ คุณหมอบอกหนึ่งมื้อกินสามแก้ว
หนึ่งมื้อให้กินสามแก้ว
เปิดตา
ลืมตา
กินหนึ่งแก้ว
ลืมตาเสร็จปุ๊บกินแก้วหนึ่ง
กินอาหาร กินหนึ่งแก้ว
ข้าวเที่ยงก่อนข้าวเที่ยงให้กินอีกหนึ่งแก้ว
บอกเมียบอกราตรีสวัสดิ์กินหนึ่งแก้วด้วย
ก่อนนอนให้กินอีกหนึ่งแก้วว่าสันโอ้บักห่ามึงบอกไปทั่วทีปทั่วแดน
ครับไอ้สติ๊กบอกเอ้ากูบ่อยากกินเหล้าไปหาคุณหมอโรงพยาบาลกรุงเทพ คุณหมอบอกบ่เป็นหยังกูเช็คแล้วไปหาหมอเกณฑ์อยู่อีสานเด้ My God ไปกินสาโทกับหมอเกณฑ์ บ่กูบ่อยากเมาคุณหมอ กูอยู่กรุงเทพเด้อ กูกีดกันกับคนอีสานมืออื่นกูบ่ไปกูอยู่กับเมียกู
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยมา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 กินข้าว มา โอ้ยแล้วแต่สิเว้าไป แบบสติ๊กนี่ก็ได้